สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ตัวรองคือหกกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าหก สี่เจ็ดหก หกเก้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า จับคู่ก็เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เก้าหกหกเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ แล้วว่ามันจะมาเก้าศูนย์อยู่เด้อวันนี้ เจ็ดเก้าศูนย์เด้ออย่าลืม ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือเก้ากับหกตัวรองก็คือสองกับสามนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าแปด หกเก้าสองหก เก้าหกสาม หนึ่งสามหก เก้าสามหนึ่ง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะวันนี้ ลาว วี ไอ พี อย่าลืมเอาเราเฉพาะกิจขึ้นมาหนุนเด้อวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เฮงๆปังๆนะคะทุกคนเลย เรา เฉพาะกิจกับลาวสามัคคีอย่าลืมมาลงไปซื้อลาวพัฒนาด้วยเด้อเราว่าวันนี้ลาวสามัคคีจะเข้าลาวพัฒนานะวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางที่ลงนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ